สวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาดูแนวทางการเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับผม ในเครื่องตัว Realme นะครับ Realme Android สิบ นะครับหรือว่า Realme ทุกรุ่นนะครับที่เป็น Android สิบ ขึ้นไปจะสามารถเปิดวิธีนี้นะครับผมโอเคครับอันดับแรกนะครับให้เราเลื่อนขึ้นมานะครับไปที่การตั้งค่านะครับผม คลิกไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ ถ้าโหมดนักพัฒนานะครับเขาจะอยู่ในการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็จะอยู่เมนูล่างๆนะครับเห็นไหมครับตอนนี้มันยังไม่มี หัวข้อที่เขียนว่าตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับไม่มีนะครับลองเลื่อนดูเราต้องกดย้อนกลับมานะครับไปเปิดในตัวนี้นะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์ต้องไป ต้องไปตัวนี้หัวข้อตัวนี้ก่อนนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์แล้วก็เวอร์ชั่นตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็กดคำว่าเวอร์ชั่นตัวข้างบนสุดเลยนะครับ กดย้ำๆนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด ครั้งนะครับมันจะมีตัวหนังสือสีดำๆเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับผม จนมันเขียนว่าไม่จำเป็นคุณอยู่ในโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะครับกดไปประมาณ เจ็ดแปด ครั้งแล้วเราก็ย้อนกลับมานะครับ ย้อนกลับอีก แล้วเราก็เข้าไปดูหัวข้อเดิมครับผมการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ มันจะมี choice เพิ่มขึ้นมานะครับเขียนว่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์อย่างนี้นะครับผมเราก็กดเข้าไป แค่นี้ครับผมการเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ตัวนี้เราเปิดเพื่อไปทำอะไรมันสามารถเร่ง ความเร็ว จี พี ยู ซี พี ยู อะไรได้ก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกลง ลงในรายรายละเอียดอีกทีนะครับถ้ามีโอกาสได้ทำวิดีโอ นะครับผมแต่ในคลิปนี้นะครับเรามาสอนแนะนำแนวทางการเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์เฉยๆนะครับผม ในโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก็จะมีเมนูต่างๆเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิด ยู เอส บี Debug การเปิด โอ อี เอ็ม การปิด การ การเปิดให้ จี พี ยู มันทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อการเล่นเกมที่มัน เร็วขึ้นแรงขึ้นอะไรก็ว่าไปนะครับบังคับใช้ เอ็ม เอส เอ อะไรก็ว่ากันไปนะครับลองเล่นดูนะครับโหมด โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบครับผม